หมดแล้วเพื่อน ถึงแล้วนะครับ อ๋อเพื่อน อือ เรียกโคตรวิบากเลย เดี๋ยวเอารถกระบะมา วันนี้คนแบบหลวมๆนะครับ หลวมๆแบบโดนแบบไซส์หกเก้ามาเยอะไซส์ห้าเก้าห้าหกมาเยอะหลวมๆหวงหวงเหวงเหวง นั่งไหนอะแถวนี้
มาแล้วครับ โดนแล้ว กดค้างเบ้า
เป็นไปได้ เฮ้ยกดค้างกด
กดค้างครับกดค้าง
ตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ด้วย
เหี้ยอุ้ย มาเลยนะโจมาเลย โอ้โหตัวใหญ่ด้วยนะโจ
แพ็คหน่อย
โอ้โห ไม่
เนี่ย
โอ้โหโลอัพอ่ะ
เอาออกได้
สองโล
จับ
อืม สุดยอด
มาแล้ว
ปล่อยปล่อยวันนี้วันพระปล่อยปลาครับลงแล้ว
น้ำมองก่อน
สวย เหี้ย
การเล่นสีอะไรบอกเขาดิ
สีดำ
ของแท้ มาแล้ววะ โอ้ยเบาเบาเหยียบเข้ามาข้างหน้า เดินเข้ามาข้างหน้า
มาแล้ว
เบาเบา ค่อยๆเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน แรงยังอยู่ เหยียบเข้าไปเหยียบเข้าไป
แดงกดพังอีกแล้ว
เหยียบเข้าไปข้างหน้าเออนั่นแหละ ค่อยๆแต่ขั้นหัก มันใหญ่ มันใหญ่ อีกนิดนึง อีกนิดนึงรอก่อนสวย
เกี่ยวปากเลยว่ะเฮ้ยเหี้ยเกี่ยวโคตรบางเลย
ดึงหัวมา สวย
ขอบคุณครับ
พี่หย่อนหย่อนฟัง
เดี๋ยว
ครับขอบคุณครับ
มาแล้ว น้องออดแอดออดแอด
อันแอด กินข้าวได้แล้ว
ได้แดกข้าวแล้ว โดนอีกแล้ว มาแล้วครับ น้าแปนพลังใบ
มัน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 ไม่วิ่งหนีเลยวะนะ มันยอมอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ย่อหน่อยนะ ย่อหน่อย นี่ อันนะ <laughs> ขวายหลุดไอ้สัตว์ <laughs> ดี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  เอานะถ่ายปลาไป ผมถ่ายนะ เดี๋ยว เอ้ย
ครับอุ้ยอุ้ยมันเจอแล้ว ขอบคุณครับ อุ้ย
ตัวใหญ่อยู่
แม่งมีไซส์ว่ะมีไซส์ว่ะ ขอบคุณครับ
วิว คนจะแดกข้าว
กดแน่เลยนี่
เออกดนั่นแหละ
กดอีกแล้ว นะก็ดี <laughs> น้าปลาอยู่ตรงนู้นน่ะ
ใช่ครับการแรก
ซื้อมาได้ใช้แล้วว่ะ
ได้ใช้แล้วโดนหลอกซื้อด้วยเฮีย
โดนเหรอน่าจะโดน
ปล่อยกันนะ
ก็อยู่ฝั่งนู้น
แปนค่อยๆเล่น เดี๋ยวสายขาด
โดนนะครับ
เดี๋ยว ยกหน่อย ยกขึ้นมาหน่อย ยกขึ้นมาหน่อยปลา <laughs> ปลาใครครับ
เห็นอะไรครับ โอ้ย
โอ้ยพี่จริงใจเย็น เอาปลาก่อนครับ
มาแล้ว มาแล้ว มาอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่ปัญหา ค่อยๆค่อยๆ
ขอบคุณครับ
ไม่เลย
ครับ
เฮ้ยน้าแปนนำแล้วว่ะเย็ดเป็ดไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยตัวนี้ใหญ่กว่า
เอาเรื่องว่ะ น้าแปน ก้มเลย เก็บประเทศหน่อย อย่าเอ้ยอย่า
เอ้ยของน้าตัวใหญ่ผมตัวก็
โอ้ สำคัญคือได้ปลาครับนะ
สวยครับ
สวยสวย
ว้าวตัวเบลอเลย ได้ไหมนะ พี่ครับ
ว้า
โอเค สุดยอด ดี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  กดข้างเดียวเหรอ
น่าจะ
ก่อนจากก่อนจาก เบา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  โอเค
ขอบคุณครับ
สวย
โอ้โห
หมานแท้วะเนี่ย แฟน
มันไม่หนีเลยวะ
<laughs>
กดคางสามตัวเลย